มันดูเป็นเหมือนรุ่นพี่ที่แบบว่าดูเฟี้ยวดีอ่ะเออ
มีมัดจุกมีมัดจุก
อ่ะ จุกด้วย
อะไร <laughs> เป็นไรครับ ฝั่งนี้เป็นไร เนี่ยนั่นแหละก็เดี๋ยว วี อาร์ ก็ เร็วๆนี้แหละอยาก
เร็วๆเร็วๆนี้เลย
อยากจะพูดวันที่แต่ว่าไม่อยากโดนด่าเท่าไหร่ก็ตามนั้นนะครับรอกันไปก่อนนะครับผม ครับอ๋อโอเคโอเคได้ได้ได้ถ่าย story กันได้ไหมจ๊ะ ฮะไม่ไม่ถ่ายเหรอ เออโอเคโอเคได้มาถ่าย story กันนะ เอาละ
ไหนๆก็ไหนๆแล้วสักหน่อยเหรอ
หนึ่งสองสามสวัสดีครับ
โอ้เป็นพระเจ้าเลยเหรอ
จะถ่าย TikTok ก่อน เธออยากถ่าย TikTok ถ่าย TikTok อะไรอ่ะ
ฮะ